เอาติดอีก ทางไหนอะ อะไรครับ อะไรอะ อะไรของเอง เดี๋ยวดิ จุกหนี ไอ้จุกได้ด้วยไหม จุกลบวะ ครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง ZACK7D นะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม Haunted School ภาค 2 นะครับครั้งก่อนเราเล่นภาคแรกไปแล้วนะครับเป็น เด็กนักเรียนผู้หญิงนะครับที่น่าจะเป็นวิญญาณที่อยู่ภายในโรงเรียนแห่งนี้นะครับและเราก็ได้ ปลดปล่อยวิญญาณน้องไปเรียบร้อยนะครับทำพิธีเสร็จสรรพครั้งนี้เรากลับมาในภาคที่ 2 นะครับภาคนี้น่าจะมีแม่ชีคนนี้นะเป็น
Wow.
ไฮไลท์ของเกม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่นี่เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับผม โอเค เราก็มาอยู่ที่เหมือนหน้า คฤหาสน์อะไรสักอย่างนะครับ นี่หลังรถเรามีไม้กางเขนหนึ่งอัน มีเลเวลด้วยเลเวล 1ตอนนี้ก็ฝนตกเลย ตกค่อนข้างจะแรงเลยนะครับ ตรงนี้มีทางออกครับไปทางเข้าผู้ผิด เปิดไว้ด้วย นี่หรือโรงเรียน โอเคเปิดไม่ได้นะครับเราต้องหาอะไรมาตัดนะครับ นี่ไงเอ้าอยู่ตรงนี้เหรอ ไกลเกิน วันนี้ที่ตรงนี้มีไม้กางเขนนะครับ ไม้กางเขน โอ้ไม้กางเขนเลเวล 2ครับไปต่อได้ไหมไม่ได้นะครับติดกำแพงล่องหนแล้วเราไม่ปิดเฮ้ยชิงช้า โยกเองด้วยแล้วเราทำไมไม่ปิดรถวะ ออกไปปิดรถก่อนได้ไหมโอเคเดี๋ยวเราเอาที่ตัดเหล็กไปตัดกุญแจแล้วกันนะ โอเคครับเรียบร้อย เข้าไปที่โรงเรียนกัน โอเคให้สำรวจตามห้องต่างๆนะครับผม อันนี้ไปไม่ได้ อันนี้ก็เปิดไม่ได้ ตรงนี้มีลิฟต์ครับ แต่ว่าใช้ไม่ได้นะครับ เอ้า ผีเด็ก แวบๆ หรือว่าไอ้น้องคนที่อยู่ภาคก่อนวะ ลืมเห็นลืมมองเห็นไปสนใจประตู เห็นแต่เงาแวบๆนะครับอย่างนี้ โอเคอ๋อทางนี้โดนปิดทางแล้วครับ สงสัยเราต้องได้ไปทางนี้อะ ลอดตัวเข้าไป อะไรอะ เริ่มแล้วเหรอเอาแล้วทางกลับไม่ได้ด้วยนะที่หาแล้วอะตรงนี้ เปิดไม่ได้นะครับประตูไม่มีกุญแจอะไรอย่างงี้ ต้องไปไหนวะ เสียงอะไร อะไรเก้าอี้ชน ไปไหนก่อน นี่คือ หัวกะโหลกสีดำ เอาไปไว้ไหนอะเอาไว้ทำอะไรอะ ห้องนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเหมือนเดิม ห้องต่อไปครับ เนี่ยเจออีกหัวหนึ่ง อันนี้สีดำเหมือนกันเหรอ แต่ว่าเก็บ ไม่ได้ครับสงสัยมันให้เก็บ ได้อย่างละอันอะเหมือนภาคก่อนนะ ไปต่อครับ นี่อะไรอะ ผี เก้าอี้ถลายครับก็ อะไรวะ มันดักเหรอ มันดักโอ้ มันดักเว้ย เอาติดอีก ทางไหนอะ อะไรครับ อะไรอะ อะไรของเอง เดี๋ยวดิ จุก หนี ไอ้จุกได้ด้วยเว้ย จุกลบวะ เต็มหน้าโอเคไปต่อครับ ตอนนี้เราได้หัวกะโหลกมาหนึ่งอันนะครับ ตกใส่หน้า ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เด็กผู้หญิงคนนั้นนี่หว่า อ้าวหายไปแล้ว น้องหายไปแล้วโอ้ย เราใช้ไม้กางเขนได้ด้วย นี่ อ๋อ ง่ายละคราวนี้ เพราะเรามีไม้กางเขนนี่ว่า และตอนแรกมันมีเลเวล2เลเวลอะไรเพื่ออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรครับโอ้กุญแจเหรอ จะเอาไปเลยครับ กุญแจ ตรงนี้มีอะไรครับเทียนเหรอเทียนด้วย เทียนใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ มันก็คือเทียนอะแต่มันอ๋อมันเก็บไม่ได้ นี่อะไรมาอะไรมาอะไรมาไม่กลัวแล้วครับ ผมเริ่มรู้แล้วว่า เราได้กุญแจเดี๋ยวเรา มันมีห้องหนึ่งที่เรายังไม่ได้เปิดมันมีห้องที่หนึ่ง อะไรอะไรอะไรโอ้ย อะไรวะ แค่นี้ก็เอาอ่ะ นี่ไงห้องนี้ครับ โอเคเปิดได้ด้วย เหมือนห้องทำพิธีเลยครับ โอเค ให้หาพวก นี่ไงเราได้หนึ่งหัวกะโหลกแล้ว มันมี5แฉกก็คือนี่ไปเลย กำลังดูนี่รีบมาจัง โอเคเราได้1หัวกะโหลกนะมันมีทั้งหมด5นะครับตอนนี้เราได้1ก็แปลว่าเหลืออีก4มันก็น่าจะอยู่ตามห้องต่างๆกันแหละเนาะเริ่มจากทางไหนดีขวาแล้วกันเนาะ ห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับห้องนี้ก็ไม่มี มา แม่ชีมาทำอะไรที่โรงเรียนนี่ไงครับเจอหนึ่งหัวแล้วครับโอเคเราวิ่งยาวเลยนะครับตอนนี้ ปั๊บนี่ไงครับ ปั๊บ สองหัวแล้ว เหนื่อยไป <laughs> วิ่งอุ้ยเอายา stamina อยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้หมด <laughs> วิ่งไม่ออก ไปห้องในนะ ห้องที่โดนผีดักมันมีอีกหัวหนึ่งอะที่ผม จำได้อะ นี่ไง สีแดงครับ วิ่งยาวเลย ทางไหนทางไหน นี่เจอไม้กางเขนอีก โอเคครับถึงแล้วครับ ไป3หัวแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาหัวต่อไปกัน หัวต่อไปอยู่ในห้องน้ำไหม นี่ไงห้องน้ำห้องน้ำ อันนี้หัวสีขาว มาหัวสีขาววางเข้าไป ต่อไปอีกหนึ่งหัวนะครับ แล้วเกมนี้ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไรนะมันสามารถดู คำเดี๋ยวนะผีมา ไอ้ผีบ้า คำใบ้ได้บน ขวาบนนะครับกดตัว H นะครับมันจะเป็นการดูโฆษณาครับแล้วก็เพื่อที่จะมีการบอกใบ้นะครับ ตอนนี้เราเหลืออีกหัวหนึ่งเนาะ ห้องนี้เปิดไม่ได้ โอเค อันนี้คือห้องอะไรอ่ะ อะไร โอเคไม่มีอะไรอ่ะตรงนี้ เฮ้ย โอ้ยใกล้กันไปไหม ไอ้บ้า โดดไม่ได้เลยครับ ไม่น่าจะมีอะไรนะเอ๊ะแล้วตรงนั้นทำไมมัน มีแสงขึ้นมา ตรงนี้มันไม่สามารถทำพิธีได้แล้วเหรอ ก็ไม่น่าจะได้แล้วดูดิ แบบ สีเสือพังหมดแล้วตรงเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราไปหาหัวกะโหลกอีกอันนึงก่อน นี่ก็มาจังหัวกะโหลกอีกอันนึงอยู่ไหนวะ ห้องนี้ไหมนี่ห้องนี้เอาไม่ใช่ ห้องนี้เรามาแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่มี หัวกะโหลก แต่ว่ามันมีอันนี้นี่หว่าเทียน ใจเย็นโอเคได้เทียนมาแล้วครับเดี๋ยวลองกลับไปที่เดิมแล้วกันนะเผื่อมันจะเป็นการ วางไอ้แท่นพิธีอะไรเงี้ย มา จึ๊บ มันยังขาดอีกหัวนึงอะ สีอะไรก็ไม่รู้นะ ไปตามหาก่อน ข้างนี้เราเหมือนจะ ไปหมดแล้วนะ นี่มีห้องนี้อีกห้องนึง เปิดไม่ได้ครับ ไม่ได้ ทางนี้ผมเหมือนว่าผมไปหมดแล้วนะลองมาทางนี้แล้วกัน ก็ไม่เห็นมี มาเห็นแค่เงาก็ยิงไว้รอแล้ว ห้องนี้มันก็เป็นห้องที่เราไปเก็บมาแล้วนี่หมดละ เฮ้ยแล้วอีกหัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ ที่อยู่ในห้องนี้ แต่มันเปิดไม่ได้ เฮ้ย นี่ดักหน้าดักหลัง ไม่มีว่ะ อยู่ตรงไหน ดูในห้องน้ำใหม่เสียเผื่อผมลืม มันก็เปิดไม่ได้นะห้องน้ำอ่ะมีไหมใต้โต๊ะ ไม่มีอะไรครับตรงนี้ ไม่มีจริงๆอ่ะเนี่ยหาไม่เจอ หาอีกหัวนึงไม่เจอ
12 seconds later.
เดี๋ยวผมต้องกดดูคำใบ้แล้วล่ะ ว่ามันอยู่ไหน นี่แน่ มาดักหน้าอีก นี่ไง เจอสักที กะโหลกสีเขียวครับ ไปเดี๋ยวเราไปที่พิธีกรรมเราแล้วกัน หาตั้งนานนะกว่าจะเจอ มันซ่อนอยู่ในลิ้นชักอะ โอเค เจอแล้วครับ วางปั๊บ แล้วไง โอ้ โอ้ โอเคครับ ระเบิดเป็นโกโก้คันนะครับตอนนี้ ในที่สุดแม่ชีก็โดน เก็บเรียบร้อยนะครับ ทำพิธีสำเร็จ หาหัวกะโหลก5แล้วก็เทียน1อันนะครับ แต่ไอตัวสุดท้ายนี่มันไปอยู่ในลิ้นชักนะ ผมเดินหาตั้งนานนะไม่เจอ โอเคครับ วันนี้ก็สนุกอีกหนึ่งวัน <laughs> เกมง่ายๆนะ เอามาเล่นกันนะครับ เขาก็จะบอกว่าขอแสดงความยินดีครับ คุณเล่นเกมนี้จบแล้วครับ ถ้าคุณถูกใจก็ช่วย ก็กดถูกใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ เราจะได้สร้างเกมดีๆแบบนี้ออกมาให้เราใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ เกมนี้มีทั้งใน Play Store ก็มีนะ ในโทรศัพท์ก็มี ใครที่สนใจก็ลองไปหามาเล่นดูครับ มันก็เพลินๆนี่ครับ เกมสั้นๆ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบายครับทุกคน